สนับสนุนโดย บริษัท TPI จำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน สนับสนุนโดย สติ สบู่น้ำมันสกัดจากเมล็ดเทียนดำ ธนาคารออมสิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนำทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาผมเต้สุปจนกลิ่นสุวรรณนะครับนับตั้งแต่ปี 2508 นะครับจนถึงปีนี้ปี 68 นะครับ 60 ปีแล้วครับที่วันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมนั้นคือวันเด็กแห่งชาติถือว่าเป็นวันเด็กแห่งชาติเนื่องจากว่ารัฐบาลในสมัยนั้นต้องการให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนนั่นเองครับซึ่งในหลักพระพุทธศาสนาแล้วเราก็ให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับธรรมะข้อไหนอย่างไรที่จะใช้ในการเลี้ยงลูกให้เขาเป็นคนที่ดีเป็นเด็กที่ดีและโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีวันนี้เราไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับในช่วงปัญญาสร้างสุขครับ คุณผู้ชมครับตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วเปรียบเทียบพ่อแม่นั้นเปรียบเหมือนเป็นพระในบ้านนะครับแต่ตอนนี้หลายๆบ้านหลายๆครอบครัวนะนอกจากมีพระแล้วนะฮะมีเทวดาในบ้านด้วยครับเป็นเทวดาที่มาในรูปของลูกครับแหมเราลูกเทวดาทั้งหลายนะครับเรียกว่าบางที จะไปดุเขาจะไปตีเขาเนี่ยมันไม่ได้เลยทีเดียวนะครับทีนี้กลับมาที่เรื่องของหลักคำสอนที่พระพุทธองค์นั้นได้สอนไว้ในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกนะครับเป็นอย่างไรบ้างนั้นวันนี้เรามาหาคำตอบพร้อมกันนะครับกับพระอาจารย์การสุยานิกโพธิวัดสะเกศราชวรมหาวิหารครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ
สาธุสาธุ
นะฮะเยอะนะลูกเทวดาเนี่ยพักหลัง
โอ้ โหถ้าได้ไปสอนหนังสือในโรงเรียนแล้วก็จะเห็นนะอาจารย์พร
หลายๆบ้าน พระคุณเจ้าเห็นความแตกต่างของเจเนอเรชันที่มันต่างจริงๆใช่ไหม
โอ้โห เริ่มสอนหนังสือที่แรกนะปี35นะ
ครับครับ
สอนเด็กเนี่ยปี35จนกระทั่งปีนี้มัน67แล้วใช่ไหม
ครับครับ
ก็ยังสอนหนังสืออยู่ 68 แล้วไป68แล้ว
68 แล้วนี่ 68 แล้ว
ก็โอ้โหมันชัดนะ หลายเรื่องชัดเจนเลยว่า เด็กสมัยก่อนเนี่ยพ่อแม่พอหน้านิ่งแล้วลูกนิ่งแล้ว
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ แทบจะกราบ
โอเค
สาธุ
อย่างนั้นถ้าย้อนกลับไปเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสหลักธรรมหรือคำสอนในเรื่องของการให้ปุถุชนเนี่ยดูแลเลี้ยงลูกเนี่ยอะไรยังไงบ้างครับ
เชิญพร ก็ใน สิงคาลกสูตรนะเนาะในสิงคาลกสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงอธิบายถึงเรื่องทิศทั้ง6นะ ที่วันหนึ่งพระองค์เสด็จไปโปรดสิงคาลกมานพเนี่ยแล้วก็ เห็นสิงคาลกมานพเนี่ยทำการไหว้ทิศทั้ง6อยู่ พระองค์ก็ปล่อยให้เขาไหว้เสร็จแล้วก็เสด็จเข้าไปสนทนาแล้วก็ ท้ายที่สุดก็คือทรงอธิบายว่าเรื่องการปฏิบัติต่อทิศทั้ง6เนี่ยในพระศาสนาของพระองค์เนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
ทีนี้มันก็จะมีทิศเบื้องหลังก็คือบุตรและภรรยา
อืม
นะ ว่า ในฐานะของ บุคคลที่เป็นสามีเป็นพ่อเนี่ย ปฏิบัติต่อภรรยาอย่างไรปฏิบัติต่อลูกอย่างไรเอาเฉพาะในส่วนของเรื่องการข้อปฏิบัติต่อลูกนะ
ในกรณีที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากภรรยาและบุตรมาเป็นสามีและบุตรไหมฮะ
ใช่ใช่เจริญพรฮะทีนี้ก็
โอเคครับ
เอาเฉพาะในส่วนของเรื่องลูกนะลูกเนี่ย
ครับ
พระพุทธเจ้าก็ทรงอธิบายถึง concept ที่พ่อแม่จะปฏิบัติต่อลูกเนี่ยไว้
อืม
5ประการด้วยกัน
ครับ
หนึ่งเลย ชัดเจนเลยนะห้ามจากความชั่ว
แน่นอน
<laughs> สองให้ตั้งอยู่ในความดี
ครับ
สามก็คือให้เรียนหนังสือ
อืม
ให้ศึกษาเล่าเรียนแล้วสี่หาคู่ครองที่เหมาะสมให้
ครับ
ข้อสุดท้ายก็คือมอบทรัพย์สมบัติให้ในเวลาที่เหมาะสม
อืม
เนี่ย5เรื่อง มาดูเรื่องที่เรื่องแรกเลย
ครับ
ห้ามลูกจากไม่ให้ตั้งอยู่ในความชั่ว แปลโดยรวมก็หมายความว่าอะไรมันจะเป็นอันตราย เป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเขาเสียหาย
ครับ
พ่อแม่เนี่ยต้องหาช่องทางหาวิธีการ ที่จะให้เกิดความสำเร็จ ใน concept นี้ให้ได้ เด็กมีลักษณะสำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือตัวเขาเนี่ยเป็น center
อืม
ของโลก
ครับ
มีตัวอารมณ์เป็นหลัก
ครับ
จะทำอะไรก็เอาอารมณ์เป็นหลักทีนี้ถ้าพ่อแม่ตามใจ
ครับ
<laughs> ตามอารมณ์เด็กคือตามใจเขาอยากได้อะไรก็ให้เขา
ฮะ
เด็กมีวิจารณญาณหรือยังไม่มี
อืมอืม
มีแต่ความรู้สึกของเขาเท่านั้นเองทีนี้ ถ้าเด็กวันหนึ่งอยากจะเอานิ้วแหย่เข้าไปในปลั๊กไฟ
มันจะไฟช็อตเอานะ
ไปเห็นอาตมาไปเห็น มีมอันนึง <laughs> วิธีการเลี้ยงลูกของพ่อแม่ของฝรั่ง ในสมัยเมื่อยุค 80 ลูกจะเอานิ้วไปแหย่ไฟ แม่เนี่ยที่เป็นฝรั่งเนี่ยบอกว่าอย่านะลูกนะลูกเอ้ยอย่าลูก sweetheart <laughs> อย่าเลยพ่อบอกโอเค <laughs> let's do it <laughs> พ่อในยุนะแล้วก็ไฟช็อต
ครับ ครับ
แล้วพ่อก็พูดแปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าแล้วเป็นไงทีหน้าจะเอาอีกไหม <laughs> นี่คือวิธีเลี้ยงลูก
อืม
ของฝรั่งในยุค 80 มาในสมัยปัจจุบันนี้
ครับ
มันก็จะเป็นในลักษณะของอะไรของแม่นะ ยาคือเด็ก บางทีเรารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันจะทำให้เขาเป็นอันตรายต่อตัวเขาเอง
อืม
ห้ามเขาดีๆบางทีเขาไม่ฟังหรอกเพราะเขามีความอยากที่จะทำอยากทดลองพ่อแม่ก็ต้องมีวิธีการ
ครับครับ อืมอืม อืมอืม
ทำให้เขารู้ว่าไอ้ที่เขาทำเนี่ย มันจะเกิดโทษ
ครับ
ทีนี้ไอ้ตัวกระบวนการที่จะทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำจะทำให้เกิดโทษเนี่ยแต่ละสไตล์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อื ม
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็เอาทำหวด
อ่ะ อ่า
แต่แปลกมันได้ผล
เออ อันนี้แล้วแต่สไตล์แต่ละบ้านเราไม่แล้วแต่เราไม่ว่ากันกับ
เป็นเรื่องแปลก แล้วแต่ เจริญพร บางคนก็สั่งหันหน้าเข้าหามุมอาตมาไปเห็นอยู่บ้านหนึ่งนะ
อืม
ลูกเขาโตแล้วก็มาบวชแม่เขาไม่วิธีการลงโทษเวลาห้ามลูกแล้วไม่ฟัง ในที่ พับลิกในที่สาธารณะ แม่ไม่ว่าอะไรเลยนะแต่พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยจับลูกไปโหนกับไอ้ตรงขอบประตู
อืม ครับ
แล้วก็ปล่อยวันนั้นบอกว่าถ้าตกลงมาจะตีซ้ำ
อ๋อ
โหมันเป็นวิธีการที่
ก็ดุไปนิดนึงบ้างเออ
แต่ว่า ก็แล้วก็สอนนะพูดสอนไปว่าทีหลังจะทำไหมอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าโอ้โหตั้งแต่นั้นมาเลิกดื้อเลย
อืมอืม
ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ แล้วมันก็แปลกอยู่ว่า วิธีการ แต่จริงๆหมอทางพวกจิตแพทย์ในวัยเด็กเนาะเขาก็บอกว่าในช่วงระยะเวลาบางช่วงเนี่ยมันเป็นช่วงที่จะต้องทำให้เด็กเนี่ยรู้ว่าเวลาที่พ่อแม่ห้ามอะไรแล้ว เขาต้องหยุด
อืม
แต่พอเลยช่วงระยะเวลานั้นไปแล้วพูดไม่ฟังแล้ว
ครับครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่โยงไปถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าพ่อแม่เนี่ยต้อง ห้ามลูกจากสิ่งที่เป็นบาปอกุศล <laughs> ซึ่งไอ้ตัวกระบวนการที่จะทำให้ลูกเรียนรู้ว่า เวลาพ่อแม่บอกว่าอย่า
อืม
ต้องหยุด เพราะถ้าไม่หยุดแล้วมันจะมีผล
ครับ
<laughs> มันจะมีผลตามมา
อืมอืมอืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แต่ละบ้านนะอย่างที่ว่านะเป็นแต่ละบ้านจะมีวิธีการบริหารจัดการกันไปแต่ถ้าพ่อแม่เนี่ย
ครับครับ
ไม่ห้าม
อืม
ลูกเสียจากสิ่งที่ลูกทำแล้วมันจะทำให้เขาเดือดร้อนเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยต่อไปแล้วพอโตขึ้นไม่ต้องโตขึ้นอะไรมาก
อืมอืม
เดี๋ยวนี้แค่ป.5 ป.6 ก็เห็นฤทธิ์แล้ว
ฮะฮะ
บางคนก็เห็นมาตั้งแต่ป.3 ป.4 แล้วพอยิ่งพอเป็นวัยรุ่นแล้วจะไปพูดทีนี้ไม่ฟังแล้ว
ครับ
จะไปตีตอนนั้นมันไม่ใช่เวลาตีแล้วตอนนั้นไม่ทันแล้วไปตีตอนนั้นดีไม่ดีมันจะสวนเอา
ไม่ทันแล้ว หนึ่งก็คือให้ห่างจากความชั่ว
นะ ให้หาความชั่วสองให้ตั้งอยู่ในความดีและ
โอเค
สิ่งใดที่มันเป็นความเจริญ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการไหว้พระสวดมนต์เห็นชัดเลยว่า
อืม
ถ้าพ่อแม่ไม่เป็นคนนำเด็ก
อืม
ให้ทำแต่เด็กเนี่ยโอ้โหพอโตขึ้นมาเขาจะเกิดข้อสงสัยว่าทำไมทำไปทำไมแต่ว่าถ้าพ่อแม่คนไหน
ครับ
แนะนำลูกให้ทำ พาลูกไปวัดไปไหว้พระไปสวดมนต์หัดพานั่งสมาธิ หัดพาทำบุญสุนทานปล่อยนกปล่อยปลาเลี้ยงอาหารปลา บริจาคเงินบาท2 บาท แต่มันให้เกิดความเคยชินกับความดีขึ้น เรื่องทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มันเป็นแค่ตัวอย่างอาจารย์พร
ครับครับ
มาข้อที่3ให้ได้รับการศึกษา
อืม
อันนี้เรื่องนี้สำคัญและ
การศึกษานี่ต้องตามที่กรมสามัญกระทรวงศึกษาบอกประการเท่านั้นเลยไหมฮะหรือศึกษาได้หลากหลาย
คือสมัยนี้มันมีการศึกษาทางเลือกหลายอย่างพ่อแม่บางคนไม่ให้ลูกไปโรงเรียน
ฮะฮะ โฮมสกูล
โหเป็นโฮมสคูลสอน ซึ่งถามว่าดีไหมก็ดี ดีทั้งนั้นแหละขอให้ สามารถที่จะ ทำให้ลูกเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่มันจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของเขาได้นะ ทักษะบางอย่างอาจจะห่างไปเนาะเช่นทักษะการเข้าสังคม
ครับ
ถ้าเรียนโฮมสคูลอยู่กับบ้านอย่างเดียวโดยที่พ่อแม่ไม่ปล่อยไปไหนเลยไม่ให้เจอกับใครเลย ไม่ให้ไปเรียนพิเศษเลยอยู่แต่กับบ้านอย่างเดียวจนกระทั่งยันม.6 เนี่ยมันก็จะยากเลยทีเนี้ย
ฮะ ครับครับ
พอเวลาจะเข้าไปเจอกับเพื่อนถ้าไม่ได้มีการเตรียมนะแต่ถ้ามีการเตรียมเพราะจริงๆเดี๋ยวนี้ก็อะไรทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงอยู่ใน YouTube หมด
อ่า
เตรียมได้หมดนะแต่ว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนสถานการณ์จริงแต่อย่างน้อยถ้ามีการเตรียม
ครับ
เขาก็ไม่ลำบากแหละ
อืมอืม
ไม่ลำบากเรียนพรซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นเรื่องของการที่พ่อแม่เห็นความสำคัญของการศึกษาในประเทศไทยสมัยก่อน การศึกษามันยังเข้าไม่ถึงทุกที่
อืม
พ่อแม่อยากให้ลูกเรียนก็เอาลูกมาบวช
มาวัด
มาไว้วัดมาบวชเรียนก็ได้ประโยชน์ไปในอีกทางหนึ่งคือนอกจากจะเป็นเรื่องของการได้เรื่องทฤษฎีความรู้แล้วก็ได้เรื่องของข้อปฏิบัติไปด้วยซึ่งปัจจุบันนี้ก็น่าจะยากแล้ว
ครับ อืมอืม ครับครับ
น้อยลง
ฮะ
ทีนี้ข้อที่4เรื่องการหาคู่ครองที่เหมาะสมให้เนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องที่
อืม
ปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าถามถึงประสบการณ์
ฮะ
แน่นอนว่าพ่อแม่เขาเห็นโลกมามากกว่า แต่ว่าสมัยนี้ก็อย่างที่ว่าแหละทุกอย่างมันอยู่ใน YouTube อยู่ใน Google อยู่ในมือถือหมดแล้ว
ครับ
บางเรื่องบางสิ่งลูกอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเอง มีข้อมูลมากกว่าพ่อแม่ด้วยซ้ำ
อืมอืมอืม
แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยใน เรื่องนี้บางมันเป็นเรื่องเฉพาะของแต่ละครอบครัวนะ
ครับ
แต่ว่า เนี่ยปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีละครหลายเรื่องที่แสดงให้เห็นเรื่องพวกนี้อยู่นะ
อืมอืม
เรื่องที่พ่อแม่ชอบคนอีกแบบนึงลูกชอบคนอีกแบบนึงพอลูกเอาคนที่ชอบมาอยู่ก็ทะเลาะกับพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืมอืม
มันก็เป็นเรื่องของ บริบทของแต่ละยุคแต่สมัยเนาะแตกต่างกันออกไปแต่ว่า เรื่องหนึ่งก็คือพ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยปรารถนาดีกับลูกเท่านั้นแหละนะ
ฮะฮะ
ส่วนข้อสุดท้ายก็คือมอบทรัพย์สมบัติให้ในเวลาที่เหมาะสม ซึ่งอันนี้อาจจะไม่เป็น เหมือนกันทุกบ้านนะ
ครับ
แต่ว่าคำที่เป็นอากาลิโกก็คือว่ามันสมัยไหนก็เหมือนกันคือ ถ้าพ่อแม่เป็นผู้ที่มีความ ละเอียดรอบคอบเนี่ยก็จะรู้ว่าลูกตัวเองเนี่ยเหมาะที่จะรับทรัพย์มรดกหรือยัง
อืมอืม
พร้อมที่จะรับกิจการหรือยังเพราะก็เห็นเยอะปัจจุบันนี้
ครับ
พ่อแม่ทำมาเรื่องนึงแต่ลูกจะไปทำอีกเรื่องนึงพ่อแม่ทำมาเรื่อง ขายอุปกรณ์ทางการเกษตรจนกระทั่งมีเงินเป็น10 ล้านเป็น100 ล้านแต่ลูกอยากไปทำร้านกาแฟ
อืม อ่า
อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แต่ละบริบทแต่ละครอบครัวต่างกันออกไปแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ยทรัพย์สินสมบัติของพ่อแม่ก็ตกไปสู่ลูกทั้งนั้น
ครับ
เพียงแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ย พ่อแม่เป็นใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นการจะมอบทรัพย์สมบัติให้ถ้ามอบให้ผิดเวลาคือมอบให้ในเวลาที่ลูกยังไม่พร้อม
ครับ
เขาก็ใช้อย่างเดียว
หมด
หมด
อืม
อันนี้ก็จะเป็น5 concept ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงอธิบายเอาไว้นะซึ่ง
ครับ เข้าใจครับ
ก็สามารถจะจริงๆก็นำมาใช้ในปัจจุบันนี้ได้ทุกข้อเจริญพร
ครับครับพระพุทธเจ้าเนี่ยเดินสายบรรยายมา30บวกปีแล้ว
ฮะ
นะฮะเห็นการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงของเด็กในแต่ละยุคแต่สมัย พระคุณเจ้ามองว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะในเยาวชนเซอายุสักไม่ถึง18เนี่ย
เจนอัลฟานะ
เจน <laughs> พ่อแม่ควรจะต้องเน้นในเรื่องของการสอนอะไรที่พระพุทธเจ้ามองว่าเด็กโดยรวมนะไม่ได้เฉพาะแค่คนโดยรวม
เชิญพร
อาจจะยุคนี้ยังขาดอยู่
โอ้ถ้าจะเริ่มเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่ยังไม่รู้ความนะ พูดง่ายๆคือตั้งแต่2 ขวบ 3 ขวบเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วที่นี่ถ้ามาเอาเจนนี้เลยนะกำลัง14 15 เนี่ยโอ้
อืมอืม
ยากแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามี วิธีคิดเป็นแบบของเขาเอง
ครับ
ซึ่งบางทีเราก็เข้าไม่ถึงยกตัวอย่างเช่น ได้ไปสอนในมหาวิทยาลัยหนึ่งเนาะ อาจารย์ก็นั่งคุยกันก็นำอาตมาก็นั่งอยู่ด้วย เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาเข้าไปในห้องเรียนสมัยเราใช่ไหม
ฮะ
เข้าไปเนี่ยพอครูเข้ามาปุ๊บเด็กต้องลุกสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้ในมหาวิทยาลัยเนี่ยครูเข้าไปในห้อง
อ่า
บรรยายเนี่ย ถ้าไม่ทักเด็กก่อนนะ
อืม
สวัสดีทุกคน เขาก็จะเฉย
อ่า
มองแล้วมันก็เป็นเรื่องเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้สลักสำคัญอะไรนะแต่ความจริง มันไปสอดคล้องกับสิ่งที่ พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินเมื่อสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่พระสุบิน 16ประการเนี่ย
ครับ
ว่าต่อไปเนี่ย ลูกศิษย์ครูเนี่ยต้องเป็นคนไหว้ลูกศิษย์ ถ้ามันเกิดแล้วนะ
ครับ
ครูต้องเป็นคนไหว้ลูกศิษย์เด็กอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสลักสำคัญอะไรแต่ว่า
อืม
นะถ้าเรามองดู ความรู้ในวิชา ประสบการณ์ในชีวิตที่ครูมีเนี่ยเป็นของมีค่าไหม
อืมมีมากครับ
กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ ครูต้องเป็นฝ่าย ทักเด็กนักเรียนก่อน
พระคุณเจ้าบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการให้พ่อแม่ปลูกฝังลูกเยอะที่สุดเนี่ยคือเคารพผู้ใหญ่โดยเฉพาะครูบาอาจารย์
คือต้องทำให้เด็กเห็นถึงความสำคัญของ
อืม
พ่อแม่
ครับ
ครูบาอาจารย์ซึ่งโอ้มันก็เป็นเรื่องที่ต้อง ใคร่ครวญอย่างเหมาะสมนะเพราะว่าถ้าไปพูดเนี้ยอ้าวเด็กก็จะถามว่าแล้วทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมครูเข้ามาแล้วครูจะสวัสดีเด็กก่อนไม่ได้
หลายๆคนมองถึงขั้นว่าก็ครูก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ได้เงินนะมาสอนพวกเขาอ่ะ
ได้เงิน มานี่ไม่ใช่ว่าครูมาสอนหนูฟรีๆนะเนี่ยหนูจ่ายตังค์นะเนี่ย
อ่า อ่า เงินเดือนนะ
เงินเดือนนะเนี่ยหนูเนี่ยเป็นนายจ้างครูเป็นลูกจ้างไปซะอย่างนั้น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็มองผ่านมองข้ามเรื่องของ ความปรารถนาดี
ครับ
ที่ครูจะมีให้กับเด็ก ว่าเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่พอจะแนะนำได้สอนได้อ้าว โอ้โหเด็กเป็นอย่างนี้ซะแล้ว
ฮะ
ความ คนนี้เป็นปุถุชนนะ
ครับ
เป็นปุถุชนไอ้การเดี๋ยวเด็กเนี่ยพอเรียนจบไปเขาไปทำงานเนี่ยก็จะไปเกิดเรื่องลักษณะเนี้ยอ้าวก็หนูจะทำอย่างเงี้ย
อืมอืม
พี่จะทำทำไมทำยังไง เดี๋ยวนี้ก็มีการสอนมาแล้วช่วง3 เดือน probation เนี่ยก็ทำดีซะก่อน
<laughs>
<laughs> พอพ้นโปรไปแล้วก็เดี๋ยวค่อย
อืมอืม
ว่ากันอีกเรื่องนึง โอ้มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้คนที่ทำงานอยู่ในสังคมนี้มันก็ทำงานด้วยกันยากยากยิ่งขึ้นไปอีกซึ่ง
ครับ
ไอ้การจะแก้ปัญหาตรงนี้ลักษณะเนี้ย มันมาจากเรื่องการเลี้ยงดูนี่แหละเบื้องต้น
เข้าใจ
และที่สำคัญก็คือบริบท ในโรงเรียนด้วย
ครับ
ว่าเป็นยังไง ก็เป็นเรื่องที่ถ้าจะถามถึงคำแนะนำก็ต้องบอกว่ามัน ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการโยนหน้าที่กันไปกันมานะ
อืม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 
ครูก็บอกว่าโอ้โหพ่อแม่ไม่อะไรเลยพ่อแม่ก็จะบอกว่าโอ้เด็กไปอยู่โรงเรียนทั้งวัน
ครับ อ่า
ทำไมครูไม่สอน
อ๋อก็ว่ากันไป
คือจริงๆมันต้องเป็นเรื่องที่มันต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายแล้วให้มันมีทิศทางไปในลักษณะเดียวกันโดยเฉพาะเรื่องสำคัญในปัจจุบันนี้เรื่องโทรศัพท์ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เลี้ยงลูกเอาโทรศัพท์เลี้ยงโอ้โหโทษมันเยอะกว่าประโยชน์เยอะแต่ มันสบายใช่ไหม
ครับ
โยนแท็บเล็ตให้อันหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
เด็กไม่มาวุ่นวายแล้ว เนี่ยมันเป็นความ มันเป็นสิ่งที่มันต้องแก้ไขแต่ว่าถ้าไปพูดอย่างนี้เข้าปุ๊บนะ โยมก็จะบอกว่าอ้าวก็พระอยู่เป็นพระนี่ไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยไม่ได้มีเวลาต้องไปดูแลลูกทั้งวันลองมาเป็นพ่อเป็นแม่ดูไหมมันจะไปอย่างนั้นซะอีกแต่ก็ต้องบอกว่าเนี่ยพอเราไปดู
อ่าอ่าอ่า ครับ
งานวิจัยก็ดีสิ่งที่ ผู้ที่เขาศึกษาในเรื่องของผลกระทบจากการที่ปล่อยเด็กเอาไว้กับ พวกโทรศัพท์มือถือพวกแท็บเล็ตนี้ก็ดีมันเกิดโทษอย่างไรบ้างหนึ่งสายตา สองเด็กกลายเป็นคนเกรี้ยวกราดแล้วเด็กยิ่งติดเกม <coughs> จมอยู่ในโลกของเกมแล้วโลกของเกมเป็นยังไง ก็พูดกันเพราะไหม
อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็ติดมาใช้ในโลกของความเป็นจริงก็เห็นอยู่นะแต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถ้าให้ความสำคัญเนาะ
ครับ
ก็ ย้อนกลับไปเรื่องของ concept แรกที่
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำเนี่ยทำยังไงเราจะห้ามลูก
อืมอืม
มาให้ตั้งอยู่ในความให้ห่างออกจากสิ่งที่มันจะเป็นความเดือดร้อนในชีวิตเขาได้
เริ่มตรงนี้ก่อนนะฮะ
แทนพร
โอ้โหอันนี้ชัดเจนเลยนะฮะจริงๆเธอฝรั่งเขาบอกนะบอกว่าการจะเลี้ยงเด็กหนึ่งคนเนี่ยต้องใช้คนทั้งหมู่บ้านเลยนะช่วยกันในการเลี้ยง นะฮะซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับแต่ว่าตัดสินใจว่ามีลูกมีอะไรกันแล้วก็ต้องตั้งใจนะครับที่จะทำให้เขาเป็นคนดีนะฮะเพื่อไม่ใช่แค่เพื่อเราเองนะฮะแต่เพื่อตัวเขาและเพื่อสังคมด้วยวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณพระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงครับ
ใช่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  สาธุ สาธุสาธุ
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ชีวิตนี้แม้มีน้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยไปแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้
สนับสนุนโดย นครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ถ้าเราเข้าใจความจริงที่ว่าแม่ปูไม่สามารถที่จะสอนให้ลูกปูเดินตรงได้นะครับต้องเดินออกด้านข้างตลอดนะครับฉันใดก็ดีนะครับผู้ใหญ่ต้องการให้เด็กเป็นอย่างไรเราต้องเริ่มจากการทำตัวเป็นตัวอย่างครับอยากให้เด็กเป็นคนดีเราต้องทำตัวดีให้เป็นตัวอย่างให้กับเด็กและเยาวชนนะครับทีนี้ได้เวลาที่จะตอบคำถามที่ส่งมาจากทางบ้านในช่วงธรรมะชิวๆครับ
ทำไมพระต้องใช้จีวรผืนใหญ่ๆนะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่า คือ ภาวะความเป็นพระเนี่ย หรือที่เรียกว่าเป็นภาษาเป็นทางการหน่อยเขาเรียกว่าเป็นเพศบรรพชิตเนี่ย สิ่งที่ทำให้ เรากำหนดรู้ได้ทันทีคือเห็นแล้วรู้เลยว่านี่พระนี่นักบวชนี่ก็คือเครื่องแต่งกาย เรากำหนดรู้ว่านี่คนนี้เป็นตำรวจคนนี้เป็นทหารก็จากเนื่องจากเรื่องของเครื่องแต่งกาย พระก็เช่นเดียวกันนะ การที่เรา มองเห็นแล้วรู้ทันทีว่าท่านผู้นี้เป็นพระ ก็สืบเนื่องจากเครื่องแต่งกายนะเพราะฉะนั้นก็ จีวรจึงเป็นเครื่องนุ่งห่ม ที่ พระเนี่ยจำเป็นต้องใช้ขาดไม่ได้ เวลาบวชผ้าไม่ครบ3ผืนบวชไม่ได้ เพราะว่าพระผู้สวดหรือพระอาจารย์ที่พระอุปัชฌาย์ท่านให้อนุญาตได้ทำหน้าที่ ซักซ้อมอุปสัมบันเนี่ยก็จะถามว่า ปริปุณนันเตปัตตะจีวรัง บาทกับจีวรของท่านเนี่ยครบแล้วหรือไม่ถ้าไม่ครบบวชไม่ได้ นะ ขาดบาทก็บวชไม่ได้ผ้าจีวรมามีแต่ผ้าจีวรกับสังฆติมาแต่สบงไม่มีก็บวชไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีผ้าครบ3ผืนเพราะฉะนั้น ผ้าจีวรเนี่ยจึงเป็นของจำเป็นสำหรับพระ ยกเว้นไว้เสียอย่างที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าถูกขโมยไปพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้บางทีก็ชาวบ้านเขาไม่มีผ้าจีวรเขาก็เอา กางเกงมาให้บ้างเอาเสื้อมาให้บ้างห่มเอาไว้ใส่เอาไว้พอการให้อุจจาระแล้วก็กลับไปที่วัดไปหาจีวร พระพุทธเจ้าไม่ปรับอาบัติถ้าถูกขโมยนะแต่ถ้าเกิดว่าโดยความ ไม่มีความจำเป็นอะไรแล้วไปใส่ เครื่องนุ่งห่มอย่างคฤหัสถ์เข้าพระพุทธเจ้าก็ปรับอาบัติ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เข้าใจว่าน่าจะตอบข้อสงสัยในส่วนที่ว่าทำไมพระถึงต้องใช้จีวรได้นะ จีวรเนี่ยเป็นเครื่องนุ่งห่มซึ่งแสดง ความเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาคือเป็นพระนั่นเองขอเจริญพร
ดื่มโปรไวต้า สดชื่น มีโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เครื่องดื่มโปรไวต้าได้รับเครื่องหมายฮาลาล สนใจสั่งซื้อได้ทาง 092-281-2919 ถึง 20 Line @TPIPL เว็บไซต์ TPI Polene Lazada Shopee ร้าน TPI New Normal ปั๊มน้ำมัน TPI ทุกสาขา และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน TPI ทั่วประเทศ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมหัศจรรย์แห่งปัญญานะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณวัดสะเกศราชวรมหาวิหารนะครับขอบคุณคณะ8นะครับที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการของเรานะครับและเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีครับ